จ้าอยู่กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ นี่ค่ะ พอดีน้องตั้นเดินลงมาที่สระเนาะค่ะ ลงมาดูปลาเนาะค่ะ พอดีลงมาที่ใต้ถุนบ้านเนาะค่ะ มองเข้ามามีอะไร นี่ค่ะ มีอะไรย้อยๆลงมาคล้ายๆหินย้อยเนาะค่ะเนาะ หินย้อยเพิ่นว่าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพา เอฟ ซี มาดูเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีขาวสวยงามมากเลยค่ะ แต่ว่าอาจจะเกิดจากน้ำปูนหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะค่ะ แต่ว่า <laughs> มองดูแล้วมันสวยเนาะค่ะ สวยงามมากคล้ายๆว่า คล้ายๆว่าหินมัน มัน เขาเรียกอะไรเนาะค่ะ หินย้อยเนาะค่ะเนาะ หินย้อยเพิ่นว่าค่ะ นี่ค่ะ เออ สวยงาม งามมากจริงๆ นี่ค่ะ อาจจะเป็นน้ำปูนเนาะค่ะ น้ำปูน พอดียศลงเนาะค่ะ ก็จะเป็นจับโตเป็นอันนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ อันนี้คือ ก็งามแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ งามแบบธรรมชาตินี่ค่ะ ว่าจะลงมาดูปลาที่สระเนาะค่ะ มองมาเห็นตรงนี้พอดีเนาะค่ะ อยู่ใต้ถุนบ้านน่าจะเป็นน้ำปูนแล้วมันย้อยย้อยแล้วเป็นรูปร่างออกมาแบบสวยมากเลยเนาะค่ะ งามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ งามมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูการทำงานของทีมช่างเนาะค่ะเนาะ ถึงไหนแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูหน้างานของทีมงานช่างเทิดเนาะค่ะเนาะ ถึงไหนแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่คือทีมช่างตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ ทีนี้ก็สมปูนเททับตีนเสานะคะเนาะ เททับตีนเสา นี่ค่ะ ทีมช่างตั้งเสาเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ ตั้งเสามาเสร็จเรียบร้อย นี่ค่ะ ส่วนด้านนู้นเนาะค่ะ ด้านทางนี้เท เทถมเรียบร้อยเนาะค่ะ
เนี่ยอยู่ไก่ตักใส่ตักใส่สิ
จับระดับเรียบร้อยเนาะค่ะ
เราอยู่ไก่
เอาแบบตรงเป๊ะๆอย่างสวยงามเลยนะคะ แน่นถาวรแข็งแรง
คนอยู่ไกล
ที่
ค่ะ
พอระเบาะดิ
นี่ค่ะ
อะไรกูตักให้เดซมือครับแก นี่จากเศร้าเลย โอ้ โอ้โห เอาไปทิ้ง
เทปูนใส่เรียบร้อยแล้วค่ะเนาะ
เหลือเจ้ารอบต่อไปเย็น
วายมึงเทเผื่อเดี๋ยวนี้
เอาหมอนี่นะทางเขาเจ้า
มึงพัก
โอ้ยเตรียมตัวสตาร์ทโอ้ยบ่เข้าใจยังไง
เอา หายเดี๋ยวแล้วค่ะนี่
วัดยังแดดน้ำตกน้ำเงี้ยบ่ได้หูจักที่เตาที่เรียนเลย
ก็มีนั่นเด่น
เทอึมเลยไหมเขายังไปจับอยู่ ไม่รู้จักหีเต่าหีแลนเลยนะจริงนะ โอ้มัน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 ต่ำมันไปเทห้องพื้นขึ้น
ลงถึง
อ๋อความหมายน่ะ
มันขึ้นหลาย
โอ้เอาเถอะแล้วบ่เข้าใจซื้อ ข้างหน้ามึงจะทำอีกนะ
ค่ะ
ดีนะติดลำสูงต่ำ
ดูการทำงานของทีมช่างนะคะเนาะ
นี่นะ ลูกชายลูกมันไม่ใช่เบิ่งบ่ เสียเสียไม่ใช่เบิ่งเลย
ยกสองนิ้วขึ้นเด้อมันถ่ายเตรียมเบิดมันโทรศัพท์
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งแค่ยังอยู่บัดอ่ะ เอาเอาทิ้งจนนาแลมันโกนจับเสียบเพิ่น บ่ให้จมเสาบัด ว่าเข้าใจยะ เล่าในเสียบเพิ่น
เอาแบบนี้
มาเถอะแม่ ไปจับเสียบแล่นไปไส ตอนนี้
นี่ค่ะ ตั้งเสา ตั้งเสาเทปูนเสร็จเรียบร้อยก็จะไป
พูดอ่ะส่งซ้ำนี่ก็ได้คุณอะไร
ขึงลวดหนามนะคะ ด้านที่ทำ เสร็จก่อนวันนั้นเนาะค่ะเนาะ ปูนแข็งโตแข็งแรงแล้วนะคะ ก็
เฮียเฮียอะไรจริงนะ
คือไปดึงลวดหนาม
ครบคนได้เลย
ได้เลยเนาะค่ะเนาะ ใส่ลวดหนามได้เลย
ยัน แขนเล็กน้อย เพื่อเจ็ดหกต้นแปดต้นเลยเด้อ เราใส่เราใส่เด้อต้นสุดท้ายเลยผสมมาแบกมาไกลๆเพื่อนเจ้าอ่ะ งูยังอ่ะ
มูตะเต มูปูเต
ลาสะ
เสร็จไปแล้ว
ลงลงเลยเห็นบ่
เหลืออีก
แล้วหัวน่ะ
ฮะ
เหลืออีกห้าต้นเนาะค่ะนะ ห้าต้นก็เสร็จ
อยู่ฝั่งแล้วฝั่งผู้ฝั่งนี้
อยู่กลาง
พรุ่งนี้ก็น่าจะดึงลวดหนามได้เนาะค่ะเนาะ
ตัวง่ายตัวอื่น ตัวอื่นมันตัวง่ายกว่าเลยที่เป็นตัวง่ายกว่างู ตัวงูคือกับอยู่ไสอยู่ไสน่ะ ตัว ระวังอย่าทำหก เจ็บ เรื่องเลย ขอร้องอย่าทำหก พอมันมันเรา แถมน้ำเล็กน้อย หืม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  หืมหืม ผ่านสังกะสี ผ่านสังกะสี แล้วเปลี่ยนเล็กน้อย
นะคะการทำงานของทีมช่างนะคะ เหลืออีกประมาณสามต้นก็เสร็จนะคะ โอเคค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งด้วยค่ะกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจให้กับช่องช่างเทิดจำปาดงคนลั่นทุ่งค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆทุกๆท่านคิดสิ่งใดให้สมดังปรารถนาจ้า ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากชมคลิป
มันโดดลงมาจริง
จนจนจบคลิปด้วยนะจ๊ะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากจ้า
นะ
งูสายนี้
เออ ไม่เป็นไร
อันนั้น อันนั้น
พ่อพญานาคจะพูดกูอยู่บ่เนี่ย พ่อ
ดิเซ
น้ำแม่น้ำ
โคตรมันลอย